สวัสดีครับ คนเข้ามาดูทั้งหมด30คนแล้ว คนเข้ามาก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า เรารอยอดนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน สวัสดีครับ
นะอ้วน
สวัสดีครับ
อ้วน
เย่ วันนี้เรามาคุยกันวันนี้มาไล่เล่นๆครับเพราะว่ากลับมาจากตราดเนาะกลับมาจากตราดเมื่อวันก่อนแล้วเมื่อวันก็ถ่ายละครถ่ายภาพยนตร์วอนเธอ นะครับแล้ววันนี้ก็มาทำงาน
ไปตราดเล่าสิไปไหนไปทำอะไรมาบ้าง
อะไรนะครับพี่เชน
ไปตราดไปทำอะไรมาบ้าง
ไปตราด ไปทำหลายอย่างมากเดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟังทีละวัน เราจะเล่าเป็นสตอรี่เรื่องราวแห่งการกลับตราดในวันนี้
ไหนบ้างแต่นั่งรถทัวร์มา
ตั้งแต่นั่งรถทัวร์เอกมัยเลย
ได้เลย เริ่มจาก นั่งรถทัวร์เอกมัย วันนั้นถ่ายเราถ่ายอะไรนะภาพยนตร์เอ้ยไม่ใช่ แล้วถ่ายอะไรนะพี่เชน อ๋อไม่ใช่วันนั้นคุยงานครับ วันนั้นเป็นวันแห่งการคุยงานวันนั้น
ใช่ เราไปคุยงาน
ตะเวนคุยงาน 3-4 ที่เลย ไปคุยหลายที่มากเราก็คุยงานเสร็จกันประมาณ 1 ทุ่ม ประมาณนั้นครับ 1 ทุ่มแล้วก็
วันนั้นไปถ่ายวีโวด้วย
ใช่ถ่ายวีโวด้วย ถ่ายงานด้วยแล้วก็คุยงานด้วย 3-4 ที่แหละรวมๆกันประมาณนั้นแล้วก็ผมก็เลย ตอนแรกไปถ่ายกับพี่โหน่งก่อนแล้วก็มารับพี่เชนเพราะว่าพี่เชน
ป่วย
ยังไม่หายดีพี่เชน
ใช่
เจ็บตูด พี่เชนเจ็บตูดตอนนี้
อืม
พี่เชนยังไม่หายดีครับตอนนี้พี่เชนก็ยังแบบยังเพิ่งผ่าตัดมาเลือดยังไหลอยู่นี่ก็ วันนี้ต้องมาคุยงานด้วยก็เลยพี่เชนก็เลยมาด้วยนะฮะซึ่งผมวันนี้พี่เชนเป็นคนแก่ต้องค่อยๆพาขึ้นไป เพราะเจ็บแผลผ่าตัด เลือดไหลขยับเยอะแล้วเลือดไหลอะไรอย่างนี้ เราเข้ามาในเรื่องของเรา ลากับพี่เชนไปไกลแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงพี่เชนอันนี้พี่เชนโอเคแล้วครับแต่ว่ารอพักฟื้นให้ฟื้นตัวดี 100% ช่วงนี้เซนก็เลยจะวิ่งงานกับพี่โหน่งแล้วให้พี่เชนพักก่อน มาเฉพาะวันที่คุยงานเท่านั้นนะครับ เขาบอกได้เลยผมจะขยิบตาให้ โอเค ก็ วันนั้นเพราะว่าพอเซนในนี้เสร็จใช่ไหมพอเซนคุยงานดีลงานเสร็จประมาณ ทุ่มนึง เราเริ่มจากเราขับรถมาตรงขนส่งเพราะขนส่งที่จะกลับไปจังหวัดตราดผมว่าต้องเป็นเอกมัยใช่ไหมเราก็เลยเห็นร้านสุกี้ก่อนซึ่งก็อยากกินกันมากแล้วก็หน้ามืดแล้วเพราะว่าข้ามสะพาน อยากกินสุกี้มากแต่ว่ากลัวไม่มีรถก็เลยสุกี้ไปก่อนพูดทำไมไม่เข้าใจอ่ะ ไปที่เอกมัย ไปสถานีขนส่งเอกมัยครับก็ ไปดูตั๋วเพื่อจะกลับไปที่ตราด ใช่ ก็ไปดูตั๋วสรุปตอนนั้นตั๋วมีรอบ 5 ทุ่มครึ่งเลยอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่จะได้กินสุกี้นะฮะวันนี้เหมือนมาเล่าเรื่องสุกี้ไม่ได้มาเล่าเรื่อง กับตราด ประมาณนั้น อุ้ยพี่กล้าสวัสดีจ้า คุณกล้า นะครับ ไปเรียนการแสดงได้นะครับกับพี่กล้าใครสนใจ เรามาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับก็ ผมก็ไป อะไรนะฮะ อึบ อ๋อได้เลย ผมก็ไป แป๊บนึงนะ เห็นพวงมาลัย เดี๋ยวต้องซื้อไป
เปิดเลย
จะยังไงดีล่ะ
ถ้าน้องไม่มาเปิดบ้านนะ
น้องครับ นี่เร็วนี่เร็ว แป๊บนึงนะฮะขอซื้อพวงมาลัยแป๊บนึงเจอน้องมาดี ขายยังไงครับ
20ครับ
20 บาทพี่เอา5 พวงเลย แล้วกัน
6 พวง
ให้6 พวง100เหรอได้โอเคครับ
ช่วยหนูติ๊ก100ได้ไหม
พอจะซื้อได้เนี่ยพี่ให้100เลย นะครับอันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับโอเค
เอาไปใส่ถุงให้หน่อย
นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาหาถุงใส่ โอเคอ่ะ ผมฝากพี่โหน่งทีรถติดพอดีนะครับซื้อพวงมาลัยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้กัน ที่บ้านของเรานะครับ โอเคครับ เรามาต่อของเราดีกว่านะฮะตายไปเห็นพอดีอยากได้พวงมาลัย <laughs> โอเคครับก็เราถึงไหนแล้วนะเราไปซื้อตั๋วรถทัวร์กันเราไปซื้อตั๋วรถทัวร์กัน
เราไปกินสุกี้
ใช่เราก็เลยไปซื้อตั๋วรถทัวร์บนมีรอบ 5 ทุ่มครึ่งนะก็เลยไปกินสุกี้เราก็ ไปกินสุกี้ครับแล้วผมก็กลับบ้านมาเก็บของเพื่อที่จะไปรถทัวร์ต่อก็ขึ้นรถทัวร์กันตอน 5 ทุ่มครึ่ง กลับไป เลือก location ดีมากทุกคน เพราะว่าผมอะเห็นแบบตอนมันเวลาจองตั๋วรถทัวร์ใช่ไหมเขาจะมีเป็นจอเลยแล้วเขาจะบอกว่านั่งตรงไหนได้ตรงไหนตรงนี้มีผู้ชายผู้หญิงเด็กอะไรเงี้ยบอกหมดเลยดีมากนะผมรู้สึกว่าเป็นระบบที่เฟี้ยวฟ้าวดีแล้วผมก็เลือกนั่งตรงแบบใกล้ติดประตูนี่เลยประตูเขาเรียกว่าอะไรนะครับประตูฉุกเฉินแล้วมันสามารถยืดขาได้แล้วข้างหลังก็เป็นแบบก่อนนั่งหลังสุดอ่ะก็เอนได้คือสบายเลยแต่ว่าต้องใส่แมสนะครับเพราะว่าเวลาเดินทางมันต้องปลอดภัยกันใช่ไหมตอนนี้เขาจะต้องใส่แมสกัน
ประตูฉุกเฉิน
ก็ขึ้นไปนั่งข้างๆไม่มีคนนั่งด้วยก็วางของได้พอดีเลยก็นั่งจนไปตราดเลยฮะ พอไปถึงตราดใช่ไหมผมก็นั่งเป็นรถที่ตราดเขาจะเรียกว่ารถมาสด้าก็คือจะเป็นรถกระบะแล้วก็ใส่ข้างหลังเหมือนรถแดงที่เชียงใหม่อ่ะ เราก็จะเป็นที่นั่งใช่ไหมแล้วก็นั่งไปเราก็เหมาไปเลยเราไปเราจะเหมากันเพราะว่า เขาจะให้เหมาเขาจะต้องเหมาใช่ไหมซึ่งเหมามันไม่แพงนะเวลาใครไปตราดผมแนะนำก็เหมาได้แต่ว่าก็บอกเขาว่าแบบราคาอยู่ที่ประมาณแบบสมมติไปแถวบ้านผมเขาจะเรียกว่าตลาดใช่ไหมในตลาดก็จะแบบ ผมประมาณ20 บาท30 บาท40 บาทอยู่ตรงเนี้ยแล้วแต่ดิว การเหมารถนะฮะจะเป็นดิว ดิวแนะนำใครไปตราดบอกเขาไม่เกิน40ผมก็จ่ายพี่เขา40ไปอะไรเงี้ยเราเหมา ดูแพงนะจริงๆเป็นโลเลยนะ5โลมันเกือบ5 3โลกว่า
อ้าวเดี๋ยวกันนะ
ไม่ถึง5โล3โลได้ไหมประมาณตรงนั้น
นี่เซนแบบเอามาด้ากลับบ้านต่อบ้านเหรอ
ใช่เวลาเซนกลับครับเซนจะนั่งมัดด้ากลับไป
เอาแม่นุ้งไม่ได้มารับเหรอ
ไม่เพราะว่าให้แม่นอน
อ๋อให้แม่นอน
บอกให้ แม่แบบลงมาเปิดประตูอย่างเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าแม่มาใช่ไหมแม่ก็จะต้องแบบมัด
อ๋อ ตื่น
ตื่นมาเยอะอะไรเงี้ยก็ให้แม่ตื่นมารับขึ้นไปเฉยๆตื่นมาแล้วขับรถออกมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยเหมารถบัสด้ามันก็ได้40 บาทเองพี่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วแต่รอบแล้วแต่ดีลรอบนี้ดีลได้40 บาทรอบก่อนหน้าที่กลับไปดีลได้20 บาท ถูกกว่า นะครับก็ดีลไป40 บาท40 บาทถ้วน นะฮะใครไปก็ไม่เกินอย่างเนี้ยพยายามดิวอย่าเกิน40 บาท60 บาทประมาณเนี้ยฮะ ก็ผมก็ไปนั่งรถบัสด้าไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ลงตลาดเข้าบ้านอะไรเงี้ย วันนั้นผมนอนที่ร้านผม เพราะว่าคุณแม่อยู่ที่ร้านแล้วแต่วันนะฮะ ใครที่เจอที่ตราดเจอที่ตราดอาจจะเจอแบบหลายๆที่เพราะอยู่หลายบ้าน ตราดมีหลายบ้าน นะครับก็แล้วต่อ ก็ <laughs> ขึ้นไปนอนอะไรอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยก็ออกมาวันรุ่งขึ้นไปทำใบขับขี่ก็ต้องไปเช้าหน่อยเพราะว่า มันจะต้องไปทำใบอะไรนะครับเขาเรียกว่า
แล้วลองแพทย์
ใบรับรองแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเซนก็ไปขอที่คุณหมอเป็นคือที่จังหวัดตราดผมจะญาติเยอะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนจะเป็นญาติก็เลยไปทำใบรับรองแพทย์ที่คลินิกของญาติผมเองอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
เป็นคุณหมอก็ทำใบรับรองแพทย์เสร็จอะไรเงี้ยก็อ่ะได้ใบรับรองแพทย์ละ ก็ไปต่อไปทำใบขับขี่เราก็ไปจองคิวครับไปดูคิวอะไรเงี้ยพอดีโชคดีมากวันนั้นที่ตราดคือคิวน้อยพอคิวน้อยใช่ไหมเราก็เข้าไปทำใบขับขี่ซึ่งในตอนทำใบขับขี่ก็แบบต้องรับตั๋วใบขับขี่ก่อนพอรับตั๋วใบขับขี่เสร็จปุ๊บก็ไปยื่น ผมทำ
แล้วบัตรคิวลูก
ใช่บัตรคิวนั่นแหละตั๋วผมเรียกว่าตั๋ว
ตั๋ววะ
เป็นบัตรคิวทำใบขับขี่ครับโอ้ยคนรอเยอะมากเลยอะ
อากามัสมาแล้ว
ใช่อากามอสกลับมาแล้ว เอาอยู่ในนี้เหรอฮัลโหลเป็นไงบ้างพี่อากามอสวันนี้พี่อากามอสเทผมเหรอพี่ไม่มาแต่งหน้าให้ผมอ่ะ <laughs> แซววันนี้เขาติดงานพอดีคิวชนกัน ผมก็ไปอะไรนะไปรับบัตรคิวเสร็จพอรับบัตรคิวเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำนะเขาแต่ผมว่าไปแค่ต่อพอต่อปุ๊บมันจะแค่สอบวัดสายตาสอบระยะการจอดอะไรเงี้ยเสร็จอะไรเงี้ยก็ได้บัตรมา2ใบเป็นใบขับขี่ครับจักรยานกับมอไซค์คือจริงๆเขาสามารถต่อก่อนได้นะ3 เดือนเอาลองเปิดก็ได้พี่เผื่อไฟมีอ่ะ3 เดือนสามารถต่อก่อนได้เขาบอกอะไรเงี้ยเราก็ไปต่อกันทางผมหมดอายุพอดีผมหมดปีหนึ่งพอดี ใช่หมดอายุปีหนึ่งพอดีก็เข้าไป ก็ใช้เลยนะฮะคุณแม่พาไปวันนั้นเพราะว่าใบขับขี่หมดอายุพอดีก็เลยคุณแม่พาไปคุณแม่ขับไปให้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นผมขับต่อรับช่วงต่อทันที นะครับ รับช่วงต่อขับรถเพราะว่าได้ใบขับขี่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าหมดอายุครบปีนึง อ่ะก็ทำใบขับขี่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่หมดอายุครบปีนึงสิมันจะแบบหมดอายุนั่นแหละหมดอายุ <laughs> ใบหมดอายุแต่ว่าต้องต่อก่อนปีนึงแล้วก็ต่อก่อนล่วงหน้าหมดอายุได้3เดือนใช่อ่ะหมดอายุแล้วก็ไปต่อคุณแม่ขับแล้วผมก็เปลี่ยนมาขับเพราะผมได้ใบขับขี่แล้วผมไปทำทั้งมอไซค์และจักรยานยนต์ก็คือมอไซค์แล้วก็รถยนต์ครับ เสร็จปุ๊บเราก็ ไปต่อกันที่ ร้านคาเฟ่นะฮะก็ไปกินคาเฟ่กันอร่อยกับคุณแม่ แล้วก็กลับมาครับกลับมามารับน้องเนปจูนก่อน ไปรับน้องเนปจูนเปลี่ยนตัวคุณแม่ลงนะฮะแล้วก็เป็นอาอีแนนขึ้นมากับน้องนานาขึ้นมาเพื่อไปรับน้องเนปจูนเราไปรับน้องสาวเนปจูนชอบไปเซอร์ผมชอบไปเซอร์ไพรส์เนปจูน ไปรับน้องเนปจูนเนปจูนก็วิ่งมาเลยจริงก็ตกใจมาเฮียเซ่อะไรเงี้ยตะโกนมา น้องเนปจูนเรียนอยู่ที่มารดานุสรณ์นะฮะ ก็ไปรับน้องขึ้นรถอะไรเงี้ยก็กลับมา พาน้องไปสมัครเรียนพิเศษก่อนเพราะว่าเป็นที่เรียนพิเศษเก่าผมอะไรเงี้ยก็ไปฝากฝังกับคุณครูครับชื่อครูหนิงคุณหนิงนี้ผมสนิทมากอะไรเงี้ย นะฮะใครมีโอกาสอาจจะได้เห็นรูปใน Facebook บางทีผมลงหรือวันนี้คุณหนิงลงอะไรเงี้ย ก็ไปกับคุณหนิงไปหาคุณหนิงเสร็จใช่ไหมครับก็กลับมา พาน้องไปเรียนพิเศษที่หนึ่ง นะฮะ ชื่อว่าอะไรนะครูคุณยายมั้งอะไรสักหนึ่งของน้องที่นี่ผมไม่เคยเรียนสมัยผมเรียนยังไม่มีที่เรียนพิเศษตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยพาน้องเนปจูนไปเรียนเสร็จก็พานานากลับบ้าน พอพากลับบ้านอะไรเงี้ยครับกลับบ้านเสร็จแล้วก็มาจัดโต๊ะฮะ เตรียมกินข้าวกันอะไรเงี้ยจัดโต๊ะจัดนู่นจัดนี่เราก็ กินอ๋อไม่ใช่กลับมาไปโยคะก่อน ไปเล่นโยคะกับคุณแม่คุณแม่ชวนไปเล่นโยคะจริงๆผมเคยเล่นกับคุณแม่ครั้งนึงนั่นแหละแต่ว่าเนี่ยมาเล่นอีกครั้งนึงครั้งที่สอง เป็นอีกแบบนึงสนุกดีเหมือนกันเล่นโยคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นวิธีการที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อก็สนุกดี นะครับพอเล่นฟิตเนสแล้วตัวแข็งทำให้แบบบางทีติดบางท่าทำไม่ได้ติดไหล่ที่เราเล่นฟิตเนสมาอะไรเงี้ยครูสอนโยคะก็จะบอกผมเลยว่าบางท่าเนี้ยผมจะติดหน่อยนะผมจะทำไม่ค่อยได้เพราะว่าผมแบบตรงเนี้ยแบบ chest มันทำให้ติดอะไรเงี้ยเราก็เล่นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จกลับบ้านก็ตั้งโต๊ะเตรียมน้องน้องเนปจูนกลับแล้วแหละคุณแม่เขาไปรับ ก็ตั้งโต๊ะอาหารครับคนอาม่าก็แบบทำอาหารทะเลกินอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็กินอาหาร ทะเลกันผัดวุ้นเส้นกุ้งอะไรเงี้ยกับอาม่า เรียบร้อยก็แยกย้ายกันครับไปนอนนี่คือวันแรกของ saintsup นะครับ ใช่ในจังหวัดตราดผมไปทั้งหมด3วัน วันที่2เข้าถึงวันนี้เป็นวันพักเลยผมขอตื่นสาย นะฮะผมขอที่บ้านภาพยนตร์กันอย่างติดติดกันเลยแล้วก็อีเวนต์เมื่อวานตื่นเช้ามากอะไรเงี้ย มาเกือบเดือนละอะไรเงี้ยครับตื่นสายหน่อย ลุกขึ้นมาประมาณ 9 โมง 10 โมงอะไรประมาณเนี้ย วันนั้นแล้วก็ ไป ลงมาใช่ไหม
อะไรซีฟู้ดลงเรือ
อะไรนะฮะ
จะไม่ยานะ
เชนดูร้านอาหารแล้วว่าล่าสุด
450
ผมก็ลง มาข้างล่างก็นั่งอยู่ที่ร้านแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็ พาอาม่าไปกินก๋วยเตี๋ยวอาม่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือตรงแถวอำเภอแหลมงอบก็เลยขับรถพาอาม่าไปกินข้าวเที่ยงกันที่แหลมงอบ อร่อยดีเหมือนกันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แหลมงอบ เสร็จปุ๊บก็ขับมาพาอาม่าอยากมาเที่ยวร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยก็เลยไปเที่ยวร้านคาเฟ่เป็น feel ทุ่งนาอะไรเงี้ยถ้าได้เห็นใน IG คุณแม่ชอบลง นะครับก็ไปกินคาเฟ่กันกินน้ำปั่นอะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้านพาอาม่าเที่ยวผมก็พาอาม่ามาส่งอันเนี้ยมาถึงรายการของผมนะครับผมทำบุญผมชอบทำบุญผมก็ไปทำบุญที่ศาลหลักเมืองตราดอะไรเงี้ยเราก็ขับรถที่ศาลหลักเมืองตราดไปไหว้ศาลหลักเมืองตราด หลายๆคนลองไปก็ได้นะครับที่ศาลหลักเมืองตราดจริงๆว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เวลาไหว้ก็แนะนำให้ไหว้ที่เทวดาฟ้าดินก่อนแล้วก็เข้ามาไหว้ด้านในศาลครับแล้วก็มาไหว้เป็นตัวเป็น ท่านเสาหลักเมืองนะครับที่เสาหลักเมืองแล้วก็หลายๆคนไม่รู้ที่ตราดเวลาไปไหว้เสร็จแล้วจะไม่ได้ไหว้ เขาเรียกว่าปึงเถากงปึงเถาม่าหรือว่าเป็นอะไรนะปู่คุ้มย่าคุ้มใช่ไหมในภาษาไทยก็อยู่ศาลติดกันเลยครับแนะนำให้ไปไหว้ถ้าเกิดใครมีโอกาสที่ไปจังหวัดตราดกัน นะครับแล้วก็ ผมก็เลยไปต่อกันที่ ผมไปแวะก่อนเพราะว่าตรงศาลหลักเมืองผมเนี่ยใกล้ๆกับคุณครูชื่อครูจูอะไรคนอาจจะเห็นลงใน Facebook หรือ IG แล้วอะไรเงี้ยครับที่คุณครูลงใช่ไหมครับไปเยี่ยมครูครับไปเยี่ยมคุณครูจูอะไรเงี้ยเอาสารสุขไปเยี่ยมด้วยสารสุขไปให้คุณครูครับเนี่ยแหละก็เลยไปคุยกับคุณครูอะไรคุณครูก็สอนเรื่องการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยผมมาก็มีการแลกเปลี่ยนคุยแชร์กันรวมถึงแบบว่าเล่าให้ฟังเรื่องแบบงานของเราธุรกิจของเราอะไรเงี้ยครับอัปเดตข่าวสารให้คุณครูเวลาผมกลับไปผมชอบกลับไปหาคุณครูอะไรเงี้ยที่ครูว่างพอดีอะไรเงี้ยนัดคุณครูไปหาเสร็จใช่ไหมครับผมหาครูจูเสร็จคุณครูจูเสร็จเรียบร้อยออกมาครับเรียบร้อยออกมา เรา ก็จะขับรถกันไปต่อที่ ไปหาครูหนิงต่ออีกนะฮะแต่ว่าก่อนไปหาครูหนิงผมไปไหว้พระก่อนเพราะว่าก็จะอยู่ติดๆกันนี่แหละเป็นสถานที่ผมจะไล่เป็นแบบเอาความใกล้ไกลก่อน ชื่อหลักเกาะครับเป็นสมาคมผมและหลักเซลเกาะจะเป็นคุณตาผมเนี่ยเป็นประธานสมาคมเป็นอดีตประธานสมาคมแล้วตอนนี้เพิ่งลงมาเมื่อปีที่แล้วผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าคุณตาเริ่ม ตอนนี้ เริ่มแบบมีอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำงานไม่เต็มที่คุณตาก็เลยแบบว่าเอ้ยถอยมาดีกว่าให้เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาประมาณนั้นครับ ก็ผมก็ไปครับไปทำบุญครับเราทำบุญอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับผมทำบุญเป็น เทน้ำมันเนี่ยนะครับถวายน้ำมันไหว้พระของทางหลักเกาะนะครับ แล้วก็มีถวายข้าวสารครับเป็นข้าวสารที่เดี๋ยวจะเอาไปช่วยเหลือคนที่แบบว่ายากไร้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ เรามีทำเป็นทำบุญลงศพกันด้วย นะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะครับแล้วเซนก็ไปต่อครับเซนก็ไปต่อ ทำบุญอะไรเสร็จละ เราก็ไปกันต่อจริงก็
เขาเฟซแถลงข่าว
คนรู้จักกับเซนเยอะมากที่ ศาลเจ้าหลักเกาะพระคุณตาเป็นประธานใช่ไหมครับเซนจะชอบวิ่งอยู่นั้นตั้งแต่เด็กยันโต อะไรประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ นะครับไปไหว้คุณหนิงก็มีโอกาสได้คุยกับคุณหนิงจริง มีโอกาสได้คุยในเรื่องของชุมชนเนี่ยนะครับพอดีว่าลูกสาวของคุณหนิงเนี่ยทำเกี่ยวกับอาหารชุมชนที่ทางภาคเหนือซึ่งเป็นการช่วยชุมชนเกษตรกรทางภาคเหนือด้วยซึ่งก็คุยอยู่ ว่าเราจะ collab หรือมีการช่วยเหลือชุมชนอะไรกันได้บ้างอะไรเงี้ยก็คิดอยู่ครับถ้าสามารถช่วยได้เราก็อยากจะช่วยเนาะ เรียบร้อยเราก็คุยกันครับมีโอกาสได้คุยกันกับใช้ชีวิตอีกเหมือนกันเหมือนกับที่คุยกับครูจูประมาณนี้ครับอยู่กับคุณหนิงอยู่หนึ่งวันทุ่มสองทุ่มเลย ทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งถึงกับสองทุ่มแล้วก็กลับบ้านครับเซนก็ขับรถกลับบ้าน เพื่อมารับน้องๆรับอาม่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็ไปทานข้าวกันนี่ก็เสร็จ ไปอีก1วันนะครับ1วันของเราแล้วนะครับจริงเซนถึงที่หมายแล้วที่เซนจะไปคุยงานที่ต่อไปนะครับตอนนี้กำลังจอดรถอยู่ ไปต่อครับเราจะไปกันต่อนะครับที่ที่ต่อไปที่เซนไปก็คือ วันรุ่งขึ้นเลยเพราะว่าเราหมดสิ้นวันนี้แล้วนะครับไปส่งน้องอะไรเงี้ยอีกวันนึงครับบ้านผมปิดร้านผมปิดนะครับเพราะว่าเรามีทำบุญกันเป็นการทำบุญใหญ่ของตระกูลผมเองนะครับทำบุญให้ เป็นเหล่ากงเหล่าม่านะครับ ซึ่งทุกปีจะทำมาแบบหลายปีและประมาณเกือบ50กว่าปีและที่บ้านผมทำมาตลอด ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดตราดในวันนั้น นะครับ ปกติจะทำที่วัดบุพาราม นะฮะแต่รอบนี้มาทำที่วัดไผ่ล้อมก็ไปทำที่วัดไผ่ล้อมครับเสร็จเรียบร้อยที่วัดไผ่ล้อมผมก็ ทำบุญที่วัดไผ่ล้อมเสร็จผมก็ เรียบร้อยกลับออกมาประมาณเที่ยงอะไรเงี้ยเราตื่นเช้าก็ไปทำบุญเที่ยงก็ออกมาครับมาที่จันทรีสอร์ทของญาติผมเองชื่อว่าสันติบุรีนะครับอยู่ที่จันทบุรีใครสนใจก็สามารถไปเที่ยวกันได้ที่สันติบุรีจังหวัดจันทบุรีนะครับแนะนำเป็นที่พักแนวแบบว่าเป็น slow life real life หน่อยนะครับไทยหน่อยอะไรเงี้ย แล้วผมเช้าแล้วเรามาหาอาม่าครับพอดีอาม่าผมไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแก้วอยู่พอดีก็เลยไปหาอาม่าครับแล้วก็กลับกรุงเทพต่อ นะครับนี่ก็คือ1วันที่ไปนะครับเรียบร้อยแล้ววันรุ่งขึ้นครับวันที่28พอดี มีพอดีว่า อาโกเขาไอ้นี่พอดีครับกลับมาที่ตราดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลยตัดสินใจกลับมานั้นเลยแล้ววันที่28เลนก็มาเล่นภาพยนตร์เรื่องวอนเธออยู่ใช่เพราะว่า มีการแลกคิวนิดหน่อยครับก็เลยกระทันหันมาเล่นภาพยนตร์เรื่องวอนเธออะไรเงี้ยหลายคนอาจจะเห็นว่าจริงๆเป็นคิวที่พักอะไรเงี้ยจริงๆเป็นคิวที่เป็นเปลี่ยนใหม่เองครับมาเป็นภาพยนตร์เรื่องวอนเธอเนี่ยเราก็กลับมาครับวันนี้ก็มาทำงานมาถ่ายงานดูงานนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวนะฮะ3วันณจังหวัดตราดประมาณนั้นนะครับเราลง detail ไม่ลึกเนาะเราก็เล่ากันคร่าวๆ